สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเว็บ AW8 นะครับ เว็บ AW8 ก็มีโปรโมชั่นฝาก 500 รับ 500 นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมสล็อตนะครับ เล่นเกมสล็อตของค่าย PP นะครับ นี่ครับ เราก็มาดูเกมเราจะเล่นนะครับ ขอเล่นเป็นเกม ผลไม้ทุกคน โอเคมาแล้วนะครับ วันนี้เรามากับทุน 500 กับอีก 5 บาทนะครับ แล้วก็มาดูตารางจ่ายนะครับ แล้วก็เป็นตารางจ่ายนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ดูเพิ่มความสนุกความบันเทิงนะครับ มาเราก็จะมาปรับเปรตเป็นที่ เท่าไหร่ดีทุกคนทุน515นะครับ มาเลยครับหมุนออโต้100 รอบเลยนะครับ ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับ โอ้ยังไม่มาเลยครับ โอ้ทุนเริ่มลดโอ้มาแล้วครับ โอ้ ไม่ได้ครับ รอบนี้ ไม่ได้ครับ รอบนี้ ไม่ได้ครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ นี่75 บาทเอ้ยทุกคน เหมือนว่าถ้าได้แล้ว หัวใจมันจะเต็มเหมือนจะหมุนได้อีกทุกคน โอ้ดีนะทุกคน ไม่ได้รอบนี้ รอบนี้ได้อีกแล้วครับ150 585แล้วนะครับ เรื่อยเลยครับ นี่ได้แล้วนะครับ บอกเลยครับอู้700แล้วครับผม มาเลยครับมาเลยไม่ได้ครับรอบนี้ครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ รอบนี้ไม่ได้ครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ได้ครับหมุนต่อไปเลยนะครับทุกคน ได้เท่าไหร่เนี่ย ร้อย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  โอ้โห นะครับ750นะครับ หมุนต่อไปเลยนะครับ 900นะทุกคนนะเราก็จะหมุนต่อไปอีกเลยครับ100รอบนะทุกคนนะไปเลย เรื่อยๆครับไม่รีบครับ มาอีกแล้วครับ มารอบนี้ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ มาแล้วครับ30 บาท โอ้โหบวก600แล้วนะครับ ไม่ได้ครับ รอบนี้ก็ไม่ได้ รอบสุดท้าย สุดท้ายของจริง200 800 900 900 1,001มีต่อมีต่อ รอบนี้พอเลยเนาะ พันแล้วครับ โอ้ทุน500ครับคุ้มครับ ไม่ได้ครับรอบนี้ 1,100นะครับทุกคน โอ้โห ทุน500นะครับ ขอพอแค่นี้ก่อนนะทุกคน ทุน500เราได้กำไรมา 1,400นะทุกคน ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ